กล่าวค
อันนี้ก็เป็นเกมแดของโอปอนะฮะ เรื่องราวมันก็มีอยู่ว่า
อ้าว
วันหนึ่งตอนป.2 น่ะ
เหมือนเล่าเรื่องผีเลย
โรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไร
เพื่อนเรา โรงเรียนสตรีบูรณวิทย์ แล้วก็มีแก๊งเรามีอยู่3คนใช่ไหม มีโอปอ มีเราแล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึง
ชื่อ
ชื่อมุก เสร็จแล้วคราวนี้คนที่ชื่อมุกเนี่ย
อ้าว
ก็ไปเอายาเหลืองเพื่อนคนหนึ่งที่ขี้โรคมา ยาเหลืองนั้นน่ะ แม่เขาเอ้ยย่าเขาให้ ย่าเขาเอามาให้ ตอนพัก10 นาที
ตาต่อทอง
ของโรงเรียนน่ะ ตาเต่าทอง ยาเหลืองตาเต่าทอง
มันเป็นแบบมันเป็นความทรงจำที่แบบ
มันเป็นความทรงจำ
ตาเต่าทอง
ฝังแน่นมากอะ
เสร็จแล้วคราวนี้
พัก10 นาที
เราต่อเราต่อ
พัก10นาที เพื่อนคนนั้นก็ไปเอายาเหลืองของคนที่ขี้โรคมา เราก็ไปกัน3คน
โอปอ
แล้วก็ยืนล้อมตรงต้นโพ ค่อยๆ
ล้อม
ทำพิธีแน่เลย
เปิดฝาแล้ว เทยาเหลือง
ซื้อยาเหลือง มันดูเหี้ยอะไรกันวะ
ลงพื้นดิน
คุยกันมาสองเรื่อง
เสร็จแล้ว เราก็ทำการขุดใต้ต้นโพขุดปุ๊บ
ตอนนี้นักโบราณคดี
เอาฝังไว้ เสร็จแล้ว พออีกวันหนึ่งมั้งใช่ไหมอีกวันหนึ่งเขาก็เอายาเหลืองมาอีก
อืม ขวดไม้ขวดไม้ไม่ยอมแพ้
ขวดใหม่ตาเต่าทองเหมือนเดิม เราก็ไปขโมยมาอีก ขโมยแล้วไงรู้ป่ะ เอาไปเทลงท่อ ท่อมันเป็นตะแกรงใช่ไหมเทลงยาเหลืองก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เดินแล้วเท
เดินแล้วเท
โอ้โหก็แบบ
โอ้โห
โรคจิตมากอ่ะ
เสร็จแล้วก็เอาน้ำไปใส่ เอาน้ำเปล่าใส่ เสร็จแล้วก็
เอาไปวางคืน
เอาไปวางคืน
แล้วเพื่อนคนนั้นพอเห็นแล้วเขาเป็นยังไงบ้างคะ
เพื่อนเขาร้องไห้อะ
เขารับไม่ได้เพราะเป็นเขาที่ได้มาจากยาก
แล้ว แล้วคุณ แล้วคุณรู้สึกอะไรกับการกระทำที่ทำลงไป
ไม่ค่อยรู้สึกเลย
เรารู้สึกเสียใจนะ
อ๋อคุณเฟิร์นเสียใจใช่ไหมคะ
เรา เสียใจเราจึงอยาก โอปอลคงจะรู้สึกเสียใจเหมือนกันแต่ว่าเราวันนี้เราก็เลยอยากให้โอปอลกล่าวคำขอโทษแด่เพื่อนคนนั้น
เพื่อนชื่ออะไรจำได้ไหมคะ
โดยใช้นามสมมุติว่า
มุกใช่ป่ะ
ไม่ใช่มุกคือเพื่อนในแกง
เอาชื่อจริงเลยชื่อจริงเลย
อ๋อ
เรานึกชื่อไม่ออก
เผื่อเขาผ่านมาเห็นเขาจะได้รู้สึกสบายใจ
นึกชื่อไม่ออกชื่ออะไรวะ
อ่ะเพื่อนยาเหลืองตาเต่า
ไม่รู้อะเต่าทองก็แหละ
เออ
ชื่อ
ทอง
เพื่อน
เต่าทองแล้วกัน
ชื่อตาอ้าวโอเคค่ะอ่ะ
ตาเต่าทอง
เราอยากจะบอกเต่าทองนะตอนนั้นอะเราตอนเราทำเราก็รู้สึกว่าเออสนุกอะแต่ตอนเนี้ยเรารู้สึกผิดนะเราขอโทษ
หน้าคุณยิ้มอ่ะ คุณไม่รู้สึกผิด
ขอโทษ
ทำหน้าเศร้าๆทำหน้า
อ่ะ
ไม่จริงใจเหรอเราขอโทษ
เศร้าๆร้องไห้ด้วย
หน้าใจมาก
ค่ะนี่ก็คือเกมแดของโอปอค่ะจบเพียงเท่า